เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าในการแสดงธรรมและบรรยายธรรมชอบอ้างคำอังกฤษเกือบจะคำต่อคำยิ่งกว่าคนเรียนนอกเสียอีกนี่มันอย่างไรกันครับ
นี่เขาถามว่า มีคนกล่าวหาว่าแม้ในการแสดงธรรมบรรยายธรรม ก็ชอบอ้างคำ ภาษาอังกฤษ มีเน้นว่าเกือบจะคำต่อคำนี่มันเป็นเรื่องโกหกมากเกินไป เกือบคำต่อคำนี่มันมากเกินไป ไปดูสำเนาเทศสำเนาบรรยายสำเนาอบรมนักศิษย์นักศึกษาเนี่ยที่พิมพ์เป็นหนังสือแล้วมันมีที่ไหนบ้างที่ถือว่าขนาดคำต่อคำมันหลายหลายบรรทัดหลายหลายหน้านี่จะมีภาษาอังกฤษสักคำหนึ่ง นี่แสดงว่าไอ้คำที่กล่าวหานั้นไม่เป็นความจริง จะมาก็ขอตอบว่าทำไมจะต้องเอ่ยถึงคำภาษาอังกฤษ นี่มันมีเหตุผลอยู่สองอย่าง เมื่อควรจะเอ่ยถึงคำที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นน่ะมันมีอยู่ว่า ไอ้ข้อความอย่างนี้หลักเกณฑ์อย่างนี้ทฤษฎีอย่างนี้ เขามีพูดกันอยู่แล้วในภาษาอังกฤษรวบรัดเป็นคำคำเดียวพอ ถ้าเราเอามาใช้มันก็ฟังถูกทันที เช่นคำว่า positive negative subjective objective อันนี้มันรู้กันอยู่แล้ว เนื้อหาของคำมันมากมันไปพูดเสียเวลาทำไมก็ใช้คำอย่างนี้นี่เพื่อประโยชน์ประหยัดเวลาเพื่อผู้ฟังเข้าใจได้โดยง่าย เพราะเขารู้คำอย่างนั้นอยู่แล้วนะ นั่นจึงต้องใช้คำภาษาอังกฤษในกรณีอย่างนี้ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อ อบรมนักศึกษานิสิตคนหนุ่มคนสาวที่กำลังเป็นนักศึกษา ที่ระดับนักศึกษาปัญญาชนนั่นนะ มันมีความคิดไปถึงว่าไอ้คนเหล่านี้จะต้องไปพูดจา กับชาวต่างประเทศที่เข้ามาในเมืองไทยชาวต่างประเทศเขาจะสนทนากับคนเหล่านี้ แล้วกลัวว่าคนเหล่านี้จะใช้ คำผิด กับชาวต่างประเทศ ไอ้คำธรรมะทั้งหลายเนี่ยมันมีคำแปลเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกบ้างผิดบ้างกำกวมบ้าง นี่เท่าที่มาได้สนใจศึกษารวบรวมมาเป็นเวลาหลายสิบปีนั้นมันพอจะรู้ ว่าคำไหนมันเป็นอย่างไรคำว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะแปลว่าอย่างไรคำว่าพระพุทธเจ้าจะแปลว่าอย่างไร คำว่าพระตถาคตเจ้าจะแปลว่าอย่างไรนี่รู้ดีกว่านักศึกษาเหล่านั้น ฉะนั้นก็มักจะถือโอกาสบอกคำที่เป็นภาษาอังกฤษให้เขาไปเสียเลยเพื่อว่าเขาจะไปพูดกับฝรั่งหรือใครที่ไหนเขาจะได้ใช้คำถูกต้อง มันก็มีประโยชน์อย่างนี้ ท่านบางทีจึงใช้บอกคำภาษาอังกฤษควบกันไปกับคำธรรมะเหล่านั้นซึ่งมันยากที่เขาจะเข้าใจได้ ถ้ามีความรู้อย่างธรรมดาธรรมดาแล้วก็ไปนึกแปลเองนี่มันจะได้คำภาษาอังกฤษที่น่าหัว แล้วก็จะไม่ตรงตามเรื่องด้วยมันจึงถือโอกาสบอกให้เสียเลย ด้วยเหตุผลสองประการนี้คือว่าเขาเข้าใจทันทีรวดเร็วหรือว่าเขารู้คำที่จะไปพูดกับชาวต่างประเทศ เราจึงมักจะใช้คำภาษาต่างประเทศกำกับข้อความหรือถ้อยคำที่เราพูดไป นี่คือเรียกว่า มันถูกด่า โดยที่ไม่มีเหตุผลที่ ควรจะด่า ก็เลยเอามาล่อในวันนี้ด้วย ก็โชคดีได้รับคำด่าที่ไม่ควรจะถูกด่า